บทที่ 5241 เมื่อหงชางชิงได้ยินคำพูดนี้ของเย่เฉินร่างกายของเขาก็ราวกับถูกฟ้าผ่า และเขาก็พูดไม่ออกด้วยความงุนงง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถามเย่เฉินด้วยสีหน้าไม่เชื่อ ท่าน อาจารย์เย่ นี่ ยาเม็ดนี้สามารถทำให้ฉันบุกทะลวงเข้าสู่การบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของแดนเทพเลยหรือครับ เย่เฉินพยักหน้าพลางกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์การฝึกฝนในปัจจุบันของคุณ ประสิทธิภาพของโอสถนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณบรรลุความก้าวหน้าในวิถีบูได้ หงชางชิงยังคงไม่เชื่อและถามด้วยความประหลาดใจ ยาเทวดาชนิดใดกันมันช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า นี่คือยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจคุณน่าจะเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว หงชางชิงถามด้วยความสยองขวัญ ท่านอาจารย์เย่ นี่คือ โอสถสวรรค์ที่ช่วยชีวิตคุณตาของคุณในวันนั้นเหรอครับ ยานี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นโอสถสวรรค์ยาครอบจักรวาลมันสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ ท่านจะให้ฉันจริงๆเหรอ ในวันนั้นหงชางชิงอยู่ที่ในบ้านตระกูลอันและได้เห็นพลังของมันแล้ว ในการนำพาคนใกล้ตายกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ท้ายที่สุดเขาได้กินยาต่อเนื่องของบรรพบุรุษเต๋าของตัวเอง และเขายังเห็นความแตกต่างอย่างมากระหว่างยาที่ตัวเองกินและยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจที่นายท่านอันกินวันนั้น ดังนั้นเขารู้ดีอยู่ในใจว่าความแรงของยาเม็ดช่วยชีวิตนี้อาจแรงกว่ายาบรรพบุรุษปรมาจารย์ของเขา10หรือหลายสิบเท่าด้วยซ้ำ และสิ่งนี้ยังเป็นแรงผลักดันที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เขาเดินทางหลายพันไมล์มายังจินหลิง แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าครั้งแรกที่เขาได้พบกับเย่เฉิน เย่เฉินจะให้ยาวิเศษที่ล้ำค่าเช่นนี้แก่เขา และอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้เขาได้วางกลอุบายให้กับซือเทียนฉี และเขาก็ถูกเย่เฉินจับได้ ดังนั้นเขาจึงถามอย่างไม่แน่นอน ด้วยความกระวนกระวายใจ ท่านอาจารย์เย่ เหตุใดท่านจึงส่งยาวิเศษที่มีค่าเช่นนี้ให้แก่ผู้น้อยอย่างฉันได้ เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมย ในเมื่อคุณสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อผม คุณคือผู้ใต้บังคับบัญชาของผม ผมจึงให้ยานี้เป็นของขวัญแก่คุณเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก หงชางชิงทั้งดีใจทั้งหวาดกลัวแต่เขาก็พบว่าการแสดงออกของเย่เฉินนั้นจริงจัง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ล้อเล่นกับตัวเองและทั้งหัวใจของเขาก็ตื่นเต้นเกินคำบรรยาย ยาช่วยชีวิตนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา ในช่วง 200 ปีที่ผ่านมาสำนักไท่เจิ้นเต๋าไม่มีใครสามารถฝ่าฟันนักบู๊ระดับ 8 ดาวที่เส้นลมปราณทั้ง 8 เปิดสมบูรณ์แบบได้ นับประสาอะไรกับการก้าวเข้าสู่แดนเทพ ดังนั้นครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าตัวเองอาจจะเหมือนกับอดีตปรมาจารย์หลายๆคน และพวกเขาไม่สามารถทะลวงเข้าสู่แดนเทพได้ในชีวิตนี้ แต่ตอนนี้เย่เฉินบอกเขาว่าเพียงยาวิเศษเม็ดนี้ก็สามารถบุกทะลวงแดนเทพได้แล้ว ซึ่งทำให้เขามีความสุขมาก ดังนั้นเขาจึงหยิบเม็ดยาด้วยมือทั้งสองข้างด้วยความเคารพ พลางพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมอย่างยิ่ง อาจารย์เย่ความเมตตาและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของท่าน ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันลืม เย่เฉินโบกมือเล็กน้อยและพูดว่า โอเค คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจผมให้มาก รีบนำยานี้กลับไปยังที่พักของคุณก่อน และทำการนั่งสมาธิเพื่อเตรียมพร้อมในการบุกทะลวงแดนวิถีบูได้แล้ว หลังจากการบุกทะลวงเสร็จสิ้นให้มาที่จี้ชิงถังเพื่อพบหมอเทพซือและรายงานตัวกับหมอเทพซือ เหตุผลที่เย่เฉินให้หงชางชิงมาที่จี้ชิงถังเพื่อรายงานต่อซือเทียนฉี คือการวางตำแหน่งของเขาภายใต้ซือเทียนฉี กรณีนี้ในอีกแง่หนึ่งเพื่อทำให้จิตวิญญาณนักบู๊อย่างหงชางชิงอยู่ใต้อานัตซือเทียนฉี และในทางกลับกันเพื่อให้ตำแหน่งจุดยืนของซือเทียนฉีสูงส่งขึ้น หงชางชิงยังรู้ว่าเย่เฉินมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงพูดทันทีโดยไม่ลังเล ผู้น้อยคนนี้เชื่อฟังคำสั่งครับ ทันทีที่เขามองไปที่ซือเทียนฉีสีหน้าก็ละอายใจและพูดว่าท่านหมอเทพซือการแข่งขันก่อนหน้านี้เป็นเพียงเรื่องตลกของฉัน และขี้โกงท่านด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ทักษะทางการแพทย์ของคุณเหนือกว่าใครๆโดยเฉพาะฉัน แน่นอนพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของฉันไม่สมควรอย่างยิ่งและฉันหวังว่าคุณจะให้อภัย ซือเทียนฉีพูดอย่างรวดเร็ว อาจารย์หงคุณก็คือผู้ที่ได้ติดตามอาจารย์เย่ ฉันขอยินดีต้อนรับท่านด้วย จากนี้ไปคุณกับฉันเราจะเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องก่อนหน้านี้อีกแล้วนะ เมื่อเห็นความเอื้ออาทรของซือเทียนฉี หงชางชิงก็โค้งคำนับอย่างรวดเร็วและพูดว่า หมอซือ จากนี้ไปฉันจะอยู่ที่จินหลิงสักพักหนึ่ง หากท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆจากฉัน โปรดอย่าได้เกรงใจสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โอเคขอบคุณมาก ซือเทียนฉีกล่าวและพยักหน้าอย่างมีมารยาท หงชางชิงหันกลับมามองเย่เฉินอีกครั้งโค้งคำนับและพูดว่า อาจารย์เย่หากท่านไม่มีคำสั่งอื่นใดในตอนนี้ งั้นหงขอตัวกลับไปที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัวเป็นเทพก่อนนะครับ เย่เฉินยิ้มพลางพยักหน้า ไปเถอะถ้ามีอะไรคุณยายของผมมีเรื่องราวใหม่ๆใดๆอย่าลืมรายงานให้ผมทราบโดยเร็วที่สุดก็แล้วกัน ผู้น้อยหงชางชิงรับทราบครับ หงชางชิงพยักหน้าอย่างหนักแล้วไปจากจี้ชิงถังอย่างขอบคุณ บทที่ 5242 หลังจากที่หงชางชิงจากไปในที่สุดซือเทียนฉีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และอดไม่ได้ที่จะพูดว่าขอบคุณอาจารย์เย่มากๆนะครับท่านมาได้ทันเวลามิฉะนั้นจี้ชิงถังของฉันจะถูกอาจารย์หงคนนี้หลอกเอาไปแล้ว เย่เฉินหัวเราะเบาๆพลางกล่าวว่าไม่เป็นไรถ้าเขาจะเอาไปในเมื่อท่านถูกโกงจริงๆผมสามารถนำมันคืนมาให้คุณได้เสมอ หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ครั้งหนึ่งจี้ชิงถังเคยถูกหงชางชิงทำเสียชื่อเสียง และจากนี้ไปชื่อเสียงและความนิยมจะได้รับผลกระทบสักเล็กน้อยอย่างแน่นอน แต่ยิ่งเป็นกรณีนี้ก็ยิ่งยากที่จะอธิบายต่อสาธารณชน มิฉะนั้นจะมีความเป็นไปได้ที่คำอธิบายจะยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นหมอซือจงแสร้งทำเป็นงี่เง่ากับเรื่องนี้ไปใครจะถามอะไรก็ตอบง่ายๆสบายๆบอกว่าไม่รู้เรื่อง คำคำนี้เมื่อผู้ถามได้ยินพวกเขาจะหมดปัญญาไปต่อทันทีจำไว้ หลังจากหยุดนิดนึงเย่เฉินก็กล่าวเสริมอีกทีว่าเพื่อไม่ให้เรื่องมันยาวก็ให้ตอบตามนั้นและผมเชื่อว่าความทรงจำของผู้คนมากที่สุดก็เพียงสัปดาห์เดียว ตราบเท่าที่สัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปเรื่องนี้จะถือเป็นจุดเปลี่ยนเมื่อทุกอย่างจบลง ท่านต้องฟื้นคำพูดจากปากต่อปากและคืนความนิยมที่หายไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซือเทียนฉีพูดโดยไม่ลังเล ท่านอาจารย์เย่ไม่ต้องกังวลครับ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงและความนิยมของจี้ชิงถังกลับคืนมา เฉินเสี่ยวจาวก็มีความสุขเช่นกันจับแขนของเย่เฉิน และเขย่าอย่างตื่นเต้นพลางพูดด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะ ในที่สุดฉันก็ไม่ต้องจากจินหลิงไปไหนอีกแล้ว ขอบคุณอาจารย์เย่นะคะ ยังไงก็ตามทุกอย่างที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะช่วยฉันและคุณปู่เปลี่ยนกระแส เย่เฉินยิ้มนิ่งๆ คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจผมขนาดนั้น ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าในจินหลิงไม่มีใครรังแกกัลยาณมิตรของผมเย่เฉินได้หรอก เฉินเสี่ยวเจารู้สึกตื่นเต้นมากพูดพลางจับแขนของเย่เฉินอย่างมีความสุข อาจารย์เย่คุณเก่งกาจยอดเยี่ยมมากที่สุดเลย เดิมทีคุณปู่ไม่กล้าสู้หน้าอาจารย์เย่ และคิดจะไปจากจินหลิงอย่างเงียบๆจากนั้นจึงจะคิดหาวิธีการบอกคุณ โชคดีที่ฉันมีสติดีโทรหาคุณก่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ ไม่อย่างนั้นคงจะมอบจี้ชิงถังให้คนอื่นไปแล้ว เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ต่อจากนี้ไปเมื่อพบเหตุการณ์ลักษณะนี้ก่อนอื่นอย่าเพิ่งตอบโต้อะไรเพราะมันจะตกเป็นเหยื่อ และอย่างที่สองแจ้งให้ผมทราบโดยเร็วที่สุด กล่าวจบหลังจากนั้นเขาก็ดูเวลาแล้วพูดกับปู่และหลานสาวว่า เอาล่ะ คุณควรเอาเวลานี้ไปเก็บของคืนที่เดิมอีกครั้งและเตรียมตัวสำหรับการเปิดร้าน ในเวลานี้ผมต้องการหาสถานที่เงียบสงบสักหน่อยเพื่อศึกษาหม้อต้มยาของหงชางชิงอย่างรอบคอบ ถ้ายังไงผมต้องขอตัวออกไปก่อนแล้วค่อยเจอกันอีกที เมื่อได้ยินเย่เฉินกำลังจะไปศึกษาหม้อต้มยาปู่และหลานสาวพยักหน้าพร้อมกันและซือเทียนฉีก็กล่าวด้วยความเคารพว่าอาจารย์เย่ให้ฉันออกไปส่งนะครับ ไม่ลำบากท่านหรอกผมว่าคุณเอาเวลานี้รีบไปจัดแจงของเข้าที่เดิมดีกว่าส่วนผมจะรีบไปทำธุระ โอเคตามนี้นะครับ หลังจากที่เย่เฉินอำลาซือเทียนฉีและเฉินเสี่ยวจาวแล้วเขาก็ถือหม้อต้มยาของหงชางชิงมอบให้ ขับรถออกไปที่วิลล่าน้ำพุร้อน ก่อนหน้านี้เขาเคยปรุงเม็ดยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจที่นี่มาก่อน ในเวลานั้นเขาขอให้ฉินกังเตรียมชุดสมุนไพรยาสำหรับการปรุงยา และฉินกังได้เตรียมวัสดุยาไว้มากเกินความต้องการของเย่เฉินจริงๆ ในตอนนั้นยังให้ลูกสาวเป็นคนเอามาให้ตัวเองอีกด้วย และตอนนั้นเย่เฉินได้ปรุงชุดเม็ดยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจแล้ว และมันยังมีวัสดุยาจำนวนมากที่เหลืออยู่ที่นี่ ด้วยเหตุนี้เย่เฉินจึงวางแผนที่จะตรงไปยังชองเซลีเซ่ บ้านพักตากอากาศน้ำพุร้อน และใช้หม้อต้มยานี้เพื่อปรับแต่งชุดยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจ เพื่อดูว่าถ้าใช้หม้อต้มยาทำการปรุง มันจะมีความแตกต่างจากเดิมอย่างไรบ้าง